น้องบางคนสงสัยถามมาว่าไลฟ์นี่สิเป็นไลฟ์สุดท้ายอีหลีบ่พ่อ สิเป็นไลฟ์สุดท้ายของหยองอีหลีตีครับในในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นนี่ก็ก็คือจังสถานการณ์บ้านเมืองพี่น้องก็เห็นเนาะสถานการณ์บ้านเมือง ช่วงนี้มันก็บ่น่าไว้วางใจครับแล้วก็ ถึง มันอีกหลายๆอย่างนะครับ อีกหลายๆอย่างฉะนั้นมันมาประจบ เหมาะกันพอดีครับ มาประจบเหมาะกันพอดีพ่อก็เลยขออ่าสำหรับโครงการหรือโปรเจกต์ หรือโปรเจกต์อ่าพี่สอนน้องลำคำความโอเคเนาะ ก็คือ อี พี นี้อาจสิอาจจะเป็น อี พี สุดท้าย อี พี สุดท้าย คำว่าสุดท้ายเนี่ยคือหมายถึงว่าคันเฮาสามารถ
ไอ พี่บีอีอาทิตย์ต่อไปเป็นน้องสอนพี่รำ <laughs> บอกคำอีอีเลย <laughs> เป็นน้องเต้ามาสอนพี่บีบีรำอะ
ครับบัดนี้ก็ เลยว่าสิเอาสุดท้าย สุดท้ายนี่ก็คือ คันมีครั้งต่อไปก็ยังวันบ่ยังบ่ได้ชัดเจนว่า จะเมื่อไหร่แบบใดจังซั่นนะพี่น้อง แต่ถ้าหากว่ามีถ้าสามารถที่จะมีการ จัดไลฟ์ได้ ที่สามารถจัดไลฟ์ได้หรือมีการชุมนุมร่วมตัวกันได้ ก็สิเป็นอีกอีกโปรเจกต์หนึ่งนั่นก็คืออาจจะเป็นเดี๋ยวชื่อโปรเจกต์นั่นก็ยังบ่ทันก็ก็ยังบ่ทัน บ่ทันได้ตั้ง แต่ว่าก็ก็พอคิดไว้อยู่ครับก็พอคิดว่าถ้าหากว่ามันสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ครับสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ก็สิเป็นอ่าโปรเจกต์ที่ว่ารวมศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์นะครับร่วมศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์อาจสิเฮ็ดแบบของอ่าอาจสิเฮ็ดแบบสองมือต่อกัน หรือสามมือต่อกันคือของน้ำอ่าเสียงวิหคก็ได้พี่น้องอาจจะเป็นอย่างอันนี้ถ้าหากว่ามันสามารถที่จะ ดำเนินการต่อไปได้โดยที่ไม่มีอะไรขัดข้องนะครับ โดยที่ไม่มีอะไรขัดข้อง แต่สิเป็น อาทิตย์ใดเดือนใด อันนี้เขาก็รอรอดูสถานการณ์อีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเนาะแต่สำหรับที่ว่าโปรเจกต์พี่สอนน้องลำคำคำโอเคเนาะนี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่พ่อตั้งใจเฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดใจเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดขึ้นมาเพื่อ เพื่อให้หยองได้แสดงความสามารถ เพื่อให้หยองได้แสดงศักยภาพ เพื่อให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นในการ พัฒนาตั้งแต่ อี พี แรกครับตั้งแต่ อี พี แรก มาเรื่อยๆ จนถึง อี พี สี่ ครับ อันนี้คือความตั้งใจที่พ่อเฮ็ดขึ้นมาว่าโครงการ พี่สอนน้องลำคำคำโอเคเนาะโดยที่ว่าเราเอาน้องหรือเอาลูก เป็นตัว ที่จะให้พวกพี่ๆศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์ได้เข้ามา สอน เข้ามามอบความสุขความสนุก แต่ต่อไป โครงการต่อไป จุดโฟกัสอาจสิบ่ได้อยู่ที่ลูกเฮาจุดโฟจุดโฟกัสอาจสิบ่ได้อยู่ที่น้องเฮา ครับอาจจะอยู่ในคำว่ารวมศิลปินครับรวมศิลปินทุกคนก็คือต้องโดดเด่นอาจสิบ่ได้โดดเด่นแค่ ลูกเฮาคนหนึ่งคนเดียวหรือเวลาสิบ่ได้อยู่นำลูกเฮาคนหนึ่งคนเดียวนะครับลูกเฮาก็อาจจะเป็นศิลปินร่วมในจุดนั้นครับแต่ว่าโปรเจกต์ที่ทำมาพี่สอนน้องลำนี่คือเฮาตั้งใจว่า เอาลูกเฮาเป็นตัวหลัก ตัวหลักเพื่อสิได้ขำๆเพื่อพี่น้องสิได้เห็นการพัฒนา อ่าของลูกเฮา ครับแต่ถ้าหากว่ามันดำเนินงานดำเนินการไปยังไม่ได้ทางถ้าหากว่าทาง ทางหมู่บ้านหรือทางหน่วยรัฐ เพิ่นขอร้องเฮามา เฮาก็จำเป็นต้องต้องหยุด ต้องเบรกต้องพัก แต่คำว่าเบรกพักอะพ่อก็ก็สิบ่หายเพราะว่าพ่อก็รู้ว่าพี่น้องก็คิดฮอดลูกพี่น้องก็คิดฮอดพ่อพ่อก็คิดฮอดพี่น้องคือกัน ก็ก็สิเป็นตามคำเรียกร้องของพี่น้องเออเฮาอาจสิมาจัดอยู่เรือนเฮา ในโดย คนที่บ่หลายนะครับก็สิให้ลูกพยายามฝึกฝนเจ้าของ ไปเรื่อยๆ ครับมื้ออื่นนี่ก็สิพาเพิ่นไปหาหมอ
มาเซล
หาหมอแล้วก็สิพาไปหาหม้องเรียนหม้องเรียนร้องเพลง ให้เป็นกิจลักษณะ ครับมื้ออื่นนี่ก็สิพาเพิ่นไปหาหมอสิวแล้วก็สิพาเพิ่นไป หาหม้องเรียนเป็นกิจลักษณะในการใช้เสียง ในการ อ่าใช้เสียงต่ำเสียงสูงในการรู้จักกับเมโลดี้โน้ตครับผมตัวโน้ตครับมื้ออื่นนี่ก็สิ ก็สิพาไปจุดนี้ก่อนนะครับแต่ว่า อี พี อี พี นี้ครับพี่น้องก็ว่ามีผู้ใดมาในเอาบัดนี้ก็ศิลปิน อ่าหลักของเรา อยากมาลูกให้พี่น้องเห็นหน้าด้วย ครับ อ่า อี พี อี พีนี้
หาใน TikTok แป๊บนะ
อี พี นี้ศิลปินหลักก็คือแมนจักรพันธ์ บูธจักรพันธ์ลำเพลิน อ่าแล้วก็หมูหยอง ติงดี้ น้องกุ้งธินกร น้องเจมส์อภิชัย น้องแบมกฤษณี น้องเบนชลดา แล้วก็น้องกล้วยเปรมกมล ครับแล้วก็เจซี่ เอ็มออนแม็กคือเก่านะครับสำหรับ อี พี แต่ว่าถ้าหากว่ามันสามารถ เฮ็ดต่อไปได้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งโดยที่ศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์ก็ต้องมาเกือบทุกคนที่สามารถมาได้นะครับที่สามารถมาได้นะครับเพราะว่าจะเป็นพระเอกนางเอกโตพระโตแม่ หรือหลายๆอย่างอันนั้นคือเฮาสิเน้นลำเรื่อง หากว่าตัวหลักๆหรือกลุ่มศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์ มาได้เฮาเฮาก็สิเน้นลำเรื่องแต่เฮาก็สิสอดเอาลูกเฮานี่ยัดเข้ามาในกลุ่มลำเรื่อง เพื่อลูกจะได้เรียนรู้ ลูกจะได้เรียนรู้ในการแสดงในการ อ่า <coughs> รับบทนั้นๆบ่ว่าจะไปนำพระเอกบ่ว่าจะไปนำดาวร้ายบ่ว่าจะไปนำตัวลูกครับอันนี้พ่อก็สิเบิ่งเรื่องเบิ่งราวก่อนว่าอันใดลูกที่เล่นได้นำครับถ้าหากว่าพี่น้องยังพร้อมที่จะสนับสนุนอยู่ก็ถ้าหากว่าทางมันบ่มีปัญหาหยังครับก็สิก็สิจัดอยู่บ้านให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอะไรลูกฮะ
ใครอะครับพ่อ ใครอะ
อะไรทำไมคืออะไรอ่า
ขอบคุณครับสองพันสองพันห้าร้อยดาวนะครับ
สองพันห้าร้อยดวงครับขอบคุณพี่อ่ายังไงอ่านว่าไงลูก
อ่านไม่ออกฮะ
พี่อ่านว่าไงแม่
นอนครับน้องครับ
<laughs> คริสตินตีคริสติน
<laughs>
แต่ว่าชื่อไทยว่านี่มาดูข้างหลังพ่อนี่คริสตินมันบ่คริสตินไหม
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมคริสตินครับลูกคริสติน
ขอบคุณครับ
ว่าพอคริสตินชื่อคือฝรั่งอย่าลบไรนะคะอ๋อคริสตินคริสตินคริสตินสองพันขอบคุณมากครับผมอ่าเดี๋ยวนะครับพ่อกับพยายามไล่อ่านอยู่พ่อเอ๊ะน้อง
สุดท้ายขอเออสุดท้ายสอดแจ้ง
สองพันห้าดวงพี่อ๋อพี่หวานสวีเดนอ๋อชื่อเล่นชื่อหวานนะครับชื่อเล่นชื่อไทยชื่อชื่อไทยชื่อชื่อหวานขอบคุณหมายด้วยขอบคุณพี่หวานสวีเดนครับสองพันห้าร้อยดวง
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับคริสติน
ครับ ครับขอบคุณทุกความเมตตาที่พี่น้องมีให้กับลูกเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นอ่าซอยกันครับซอยกันหลายๆอย่างเพื่อโดยเฉพาะรอบที่แล้วครับดีใจหลายครับเห็นเห็นพี่เห็นน้องร่วมพลังน้ำใจนะครับร่วมพลังน้ำใจเฮ็ดมาลัยให้ลูกเฮ็ดมาลัยให้ลูกภายในคืนเดียวนะครับภายในคืนเดียวแสนกว่าบาทนะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องร่วมใจร่วมพลังนะครับผมนี่คือพลังอันยิ่งใหญ่นะครับจากจากจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าครับแล้วก็อ่าถึงที่แรกว่าสิปิดปิดกลุ่มนั้นสรุปแล้วเราไม่ได้ปิดเนาะครับเปลี่ยนชื่อเฉยๆใช่ไหม
ไม่ฮะอันนั้นปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอแต่ย้ายย้ายมาย้ายมา
ไม่พ่อเข้าใจไหมเนี่ย
ฮะ
จะไม่เข้าใจเหรอฮะ
มันปิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็ปิดไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนดูแลแล้วไม่มีใครดูแล
อ๋อเหรอ พลังความรักครับ เข้าใจครับ เข้าใจว่าพี่น้อง นี่คือพลังความรักครับ พลังความรักที่พี่น้องมีให้ให้ลูก มีความศรัทธาให้กับพ่อแล้วครับ จึงจึงได้เฮ็ดให้ อีหยังที่พ่อบ่เคยเห็นพ่อก็เห็นพ่อบ่เคยรับ อ่าพ่อก็ได้รับคือจั่งมาลัยจั่งซี้พี่น้องทั้งๆที่ลูก ก็ร้องบ่ทันละร้องบ่ทันได้เป็นรำบ่ทันได้เป็น ความสามารถยังบ่ทันยังบ่ทันได้ส่ำรุ่นพี่ๆเพิ่น ครับแต่ด้วยความรักของพี่ของน้องรักด้วยรักที่ที่เขาเป็นเขารักในตัวตนของเขานะครับร่วมพลังอันยิ่งใหญ่นะครับ เฮ็ดให้ลูก ทั้งๆที่บางคนก็สิคือกันกับพ่อครับบางคนก็มีเสียใจน้อยใจ ในในในความบางครั้งในความเป็นน้องนี่แหละบ่แม่นความเป็นของผู้อื่นดอก บางคนก็สิน้อยใจในความเป็นของน้องเอง ความความน้อยใจเสียใจในความเป็นของของน้องของตัวน้องเองทำไมถึงว่าน้อยใจเสียใจในความตัวเป็นเป็นตัวตนของเขาเพราะว่า ตัวตนของเขาก็คือก็ก็จะเป็นลักษณะนี้จะบ่ปากหวานออดอ้อนฉอเลาะ หรือเสแสร้ง ครับผู้ลางคนก็เลยคิดว่าเออ น้องอาจจะไม่ได้สนใจใส่ใจ หรือ หรือให้ความสำคัญประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วคือเขาก็รักทุกคนนะครับ รักทุกคน เขาเริ่มมีความรู้สึกว่าเออ อบอุ่นในในบ้าน Official เนี่ยของเฮาเนี่ยครับความอบอุ่นครับแต่ก็คือด้วยความเป็นของเขาเขา คันพี่น้องได้ได้เอาไปเลี้ยงเอง <laughs> พี่น้องเอาไปเลี้ยงเองพี่น้องไปอยู่เอาเขาไปอยู่นำเองพี่น้องสิสิรู้ทันทีว่าโอ้ทำพ่อ ผู้อื่นเพิ่นน้อยใจล่ะแหม บ่ได้แท้นิสัยเป็นจั่งซี้ ครับ แม้แต่พ่อกับแม่อยู่อยู่นำกันเลี้ยงเลี้ยงกันมาอยู่นำกันซุมื้อ ก็ก็อาการก็ก็บ่ต่างกับพี่กับน้องแต่ด้วยความเรารู้ว่า นิสัยเขาเป็นอย่างนี้แต่ก็บ่แม่นว่าบ่บอกบ่สอนนี่เขาเป็นจั่งซี้เราก็บอกสอนคือคือพ่อกับแม่สอนลูกน่ะพี่น้อง แต่สอนแต่คำว่าสอนนี้คือ เขาก็สิบหกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาจับเขียนกอไก่กอกาตั้งแต่ เริ่มเข้าอนุบาลอันนั้นคือ มันมันมันก็เป็นการว่าเริ่มต้นกอไก่กอกาไหมอันนี้เขาบ่กอไก่กาคือเขาเคยเคยเนี่ยเคยเดินอีกร่องนึง อีกร่องนึง มาคือว่า คือคนถนัดซ้ายล่ะพี่น้องก็สิมาหัดมาเขียนถนัดขวาได้ มันก็ใช้ใช้ ใช้เวลาจักหน่อย คือพ่อกันเนี่ยเนี่ยเท่าซุมื้อเนี่ยขนาดพ่อถนัดซ้ายพ่อสิมาเขียนขวาพ่อยังเขียนบ่ได้เท่าซุมื้อเนี่ย <laughs> แต่ว่าก็พยายามแต่ว่ามันก็ได้ออกมามันก็บ่ได้มันก็บ่ได้ได้คือความถนัดของเรา ครับฉะนั้น พี่น้องผู้ใดน้อยอกน้อยใจกะกะบ่ต้องน้อยอกน้อยใจได้อพี่น้องเด้อครับให้ ให้ฮักในความเป็นตัวตนของเขานะครับ เพราะว่าคือเดี๋ยวจักหน่อยคิดว่าจักหน่อยเขา มีความรับผิดชอบมากกว่านี้ มีความคิดมากกว่านี้ ครับก็คิดว่าเขาก็คงสิ สิเฮ็ดให้พี่น้องได้ถูกอกถูกใจ แม่นบ่เบิดก็สิหลายขึ้นกว่าเก่านะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็คือต้อง ต้องทำทุกอย่างครับพัฒนาทุกอย่างครับพัฒนาความคิดพัฒนาคำเว้าพัฒนาบุคลิก อ่าคิดให้เขาต้องให้เขาคิดไปถึง ให้ให้ให้ออกจากตัวเขาหลายกว่านี้จั่งซี้นะคิดให้ถึงใจเขาใจเราคือคือพยายามที่พยายามพัฒนาเขาให้ให้ให้คิดไปจั่งซั้นนะครับผม อ่ายังไงก็รัก <laughs> ชื่นชอบที่น้องเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> ดื้อจัง แต่ขาคือเก่าน้องอายุแค่นี้ต้องมารับผิดชอบครับ เรื่องความรับผิดชอบนะครับ เรื่องความรับผิดชอบนี่ก็ยอม ก็ยอมรับว่าเกินโตอยู่พี่น้อง เรื่องความรับผิดชอบนี่ก็ยอมรับว่าเกินเกินโตเกินวัยอยู่ เกินโตเกินวัยก็คือคือคำว่าเกินโตเกินวัยนี่ก็คือหมายถึงว่า คือเขาดังคันเขาดังกว่านี้ก็ก็สิบ่ได้ถือว่าเกินโต ก็บ่ได้ถือว่า มันหนักหนาสาหัสแต่ว่า คือลูกเราก็มันก็ยังบ่ทันได้คำว่าดังคำว่าดัง ดังกับคนรู้จักหลายนี่มันมันก็ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ คำว่าดังนี่คือไปไสคนต้องหุ้มต้องหอมต้องงานหลั่งไหลเข้ามา ครับต้องแบบว่าจ้างอ่าจองตัวล็อกตัว ข้ามปีว่าจะเป็นโฆษณานี่ว่าจะเป็นรีวิวนี่ ว่าจะไปคอนเสิร์ตนั่นคอนเสิร์ตนี้อันเขาเอิ้นคนดังนะครับแต่ลูกเราเป็นเป็นแค่ว่าเป็นที่รู้จักของคนมาก
กองลำเพลินหนังแน่นแน่นแค้นจอรออยู่ข้างใน